นั่งลงนั่งลง เอาคนหล่อๆด้วยนะ
งั้นอย่าถ่ายเลยงั้นนะ
ชีวิตที่แตกต่าง
ก็คน
หนทางคนละเส้น
ถ่ายสิ
ความสุขของผมคือการได้ตกปลา
มา
แล้วความสุขของคุณล่ะ
วิดีโอนะ
คืออะไร
เอ๊ะ
ไม่เป็นนะ
อย่าบังควีน
เดี๋ยวก่อนอย่าบังอย่าบังกล้อง นี่ปลาหมอบัตเตอร์ครับ
ป้าขอลองจับหน่อย
ตัวนี้กินโฟมเขียว
ขอลองจับ
จับได้ยัง
2 ตุลาคม 2564 5:30 น.
พร้อมกันหรือยังครับสาวๆ
ผมและครอบครัวของผม
ไปออกเดินทางกัน
กำลังจะออกเดินทางไปยังจุดหมาย ในระยะทางประมาณ 40 กิโลเมตร ผมคิดว่าเราคงจะใช้ระยะเวลาไม่นานเท่าไหร่นัก ไปครับ เรามาเริ่มออกเดินทางกันเลยครับ เป็นประจำทุกปี ในช่วงเดือนตุลาคมที่ประเทศไทย จะมีอากาศเริ่มหนาวเย็นลง และมีหมอกจำนวนมากในตอนเช้า ถือว่าเริ่มเข้าสู่ฤดูกาลปลายฝนต้นหนาว เขื่อนดิน บ้านท่าเรือ อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์
แม่มาเพียบเลย โอ้ วัดดี
ผมใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ 50 นาที ผมไม่ได้ใช้ความเร็วมากเท่าไหร่นัก เพราะผมคิดว่ามันอาจจะเกิดอันตรายได้
เดี๋ยวเอากระเป๋าวางก่อนก็ได้เอาคันไว้ที่หลัง เป๋าเอาอย่างเฮียงมาแล้วเฮียง บ้านมันเลย
บ้านมาได้เหรอ
ไต๋รงค์ คนขับเรือที่เขื่อนดิน
บ้านมันเลย มดอะไรนะไหนมดตัวไหน
จากนั้น
แล้วมัน
พวกเราได้เดินทางโดยเรือโดยสาร
น้ำ ครับมันขึ้นไหนก็ยิ่ง
ที่เราทำการนัดหมายไว้ บริเวณสองฟากฝั่งของเขื่อนสิริกิติ์ เต็มไปด้วยแพตกปลา แพประมง และแพท่องเที่ยว เขื่อนสิริกิติ์ หรือที่เรียกกันว่าเขื่อนท่าปลา จัดเป็นเขื่อนดินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อยู่ในอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ กั้นแม่น้ำน่านที่ไหลลงมาจากอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่าน มีชื่อเดิมว่าเขื่อนผาซ่อม ตั้งอยู่ที่ 40 หมู่ 10 ตำบลผาเลือด อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ พิกัดทางภูมิศาสตร์ 17 องศา 52 ลิบดา 48 ฟิลิปดาเหนือ 100 องศา 27 ลิบดา 43 ฟิลิปดาตะวันออก เริ่มก่อสร้างวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2514 เปิดวันที่ 4 มีนาคม 2520 ผม ครอบครัวและเพื่อนๆ ได้เดินทางมาถึงจุดหมาย ใช้เวลาเดินทางประมาณ 15 นาที ในระยะทางประมาณ 4.3 กิโลเมตร
นายโดนแดดกันเลย
ไม่อยากตากฝนครับลงมาไม่มา
เมื่อคืนนอน2 ชั่วโมงแล้ว
ที่หมายตกปลาแห่งนี้ มีเพื่อนนักตกปลามารอเราอยู่ที่นี่แล้ว หลังจากนั้นเราก็ได้เริ่มทักทายกันครับ
กางเต็นท์นอนได้เลย
เป็นไงพี่ต้อม น้ำขึ้นใช่ไหมน่ะ
ตอนนี้ไม่รู้สึกว่ามีขาดแล้ว
ใหญ่ดึงไหมเมื่อวาน
น่าจะเล่นไม่ได้นะ
ที่เห็นสีฟ้าฟ้าขาวๆนั่นแหละ
จ้า
ที่เหลือนิดเดียวนั่นแหละเพราะทางหัวข้างบนน่ะ มันคว่ำไปแบบ
วันนี้ไม่เห็นเลย
ไม่ต้องแช่กระปุกแล้วอ่ะ
คลิปนี้ไม่ได้ไปแล้วทำไมล่ะไม่ให้ไปนี่บอกไงโทรมาแบบโอ้โหเสียงอ่อยแล้ว
เย็นกว่า
น้ำที่นี่ใสมาก จนลูกสาวของผม อดใจไม่ไหว ผมไม่รอช้า เริ่มจัดเตรียมที่วางคันเบ็ด เพื่อทำการตกปลาในวันนี้ เหยื่อตกปลาที่ผมใช้ในวันนี้
เช้าวันนี้
เป็นเหยื่อตกปลาเขียว
เออดำดำจับปลา
เหมาะสำหรับหมายธรรมชาติ เป็นสูตรที่ผมคิดค้นขึ้นมาเอง ประกอบไปด้วย ผงหอมรำเขียว หัวเชื้อน้ำเขียว มันหมักเขียว และไส้ไก่เขียว
จริงอ่ะ
พวกจัน
ดูเนี่ย
พวกมโน
เห็นไหม
ผมและเพื่อนๆของผม ได้ทำการตีเหยื่อลงไป ห่างจากฝั่งประมาณ 40-50 เมตร
ใช่ไหมคนที่อยู่ข้างในอ่ะ
ผมคิดว่าระดับความลึกน่าจะอยู่ประมาณ
ก็เลยทำให้หนี
5-10 เมตรน่าจะได้
พี่ควีนจะไปใกล้ปะ
เพราะผมคิดว่าฝูงปลา น่าจะอยู่บริเวณนั้น หลังจากที่ผมตีเหยื่อลงไปไม่ถึง 5 นาที ก็มีปลาเข้ามากินเหยื่อจริงๆด้วย
ขวาจะด้วย
ปลาตัวแรกที่เราได้ เป็นปลาตะเพียนแดง เป็นปลากินพืช
ไส้ไก่มันหมูพี่
ไส้ไก่ไส้ไก่
ไส้ไก่หรือปลา
ไส้ไก่หมักเขียวครับ สายเขียวต้องลองเนี่ยพี่คิมสายเขียว
บริเวณใต้น้ำน่าจะมีตอไม้และโขดหิน ทำให้เบ็ดของผมติด
คิมลอยถังอีกแล้ว
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
พี่คิมเล่นไม่ได้เลยตรงเนี้ย
หลังจากนั้นปลาตัวที่2 ตัวที่ 3 ก็เข้ามากินเหยื่อของเราเรื่อยๆ
ได้ปลานี่แบบปั่นอย่างเดียว ฮะ
นี่ไส้ไก่เขียวครับเต็มปากเลย โยนปุ๊บล่อเลย ทำไมมันไม่สู้เลยอ่ะ น่าจะ อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย โอ้โหตะโกก
โอ้โห
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย ปลาตะโกกเป็นชื่อปลาน้ำจืดชนิดหนึ่ง
ตะโกกกินมันหมู ฮะ นี่
มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าไซโคลซีเอส
ยังไม่ได้นั่งเลย
เอทิโมพลอสอยู่ในวงศ์ปลาตะเพียน
ตัวนี้ มันหมูหมักครับ มันหมักเขียว นี่ตัวแรก
หลังจากที่ฝูงปลา ได้ติดเบ็ดน้อยลง
ทั้งหมดในห้องน้ำของเรา
ผมก็ได้ทำที่พักอาศัย
เอาตามใจชอบ
เพื่อป้องกันแดดและฝน
ตอนแรกไอ้อามานู่นยอดเกาะหน่อยอามะ บอกปุ๊บโผล่ปุ๊บโผล่
โอเคได้เลย
มาแล้วครับ ไส้ไก่ปักเขียว
นี่
แน่
<laughs> โอเค
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ผมน่าจะตีเหยื่อลงไปโดนฝูงปลาพอดี ทำให้ปลาเข้ากินเหยื่อบ่อยมาก
เพราะว่าปากกามันทำไมดึง มือตลอดเลยวะ
ขายเหยื่อหน่อยขายเหยื่อหน่อยไส้ไก่ไส้ไก่ ไก่เขียว ไก่เขียว ไก่เขียว
นี่นะครับสายเขียวไส้ไก่นะครับ
ตัวนี้ปลาหมอบัตเตอร์ครับ ปลาหมอลาย
ตาขอจับหน่อย ตาไป
ไปคิมจะไปเอารองเท้ามันไกลไปแล้วไปก่อน หลุดไปแล้วปลา ผมไม่หลุดไม่หลุด เต็มปากครับ เต็มปากมันหมู มันหมักเขียวครับ
หลังจากนั้นพวกเราก็เริ่มหุงหาอาหาร เพื่อเตรียมไว้รับประทานในตอนเย็น เมนูของเราวันนี้ เป็นเมนูปลาตะเพียนทรงเครื่อง ทุกๆครั้ง ที่เราได้ทำอะไรอย่างมีความสุข เวลามันย่อมผ่านไปเร็วเสมอ บางครั้งชีวิตคนเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรมาก ขอแค่อยู่บนความพอดี ก็มีความสุขแล้ว โอ้โห มันจะดีกินไหมเนี่ย ไหนดูซิ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย โอ้โห สุกหรือยัง โดน
ลาบไก่ครับ
<laughs>
อะไร
ลาบไก่
ใช่ อันนี้ต้องเอาไก่มันล้วนก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาใส่ผงลาบ
เช้าวันที่ 3 ตุลาคม 2564 เวลา 4 นาฬิกา ไส้ไก่เขียวครับตัวนี้ ไส้ไก่เขียวครับตัวนี้ แสงเริ่มมาปลาเริ่มเข้าครับผม <laughs> เลย
ตัก
วันหยุด มันมักผ่านไปเร็วเสมอ
พอกินครับ
เพื่อนๆของเราเริ่มทยอยกลับ
รอดู
ส่วนผมต้องทำภารกิจตกปลาต่อ
ไปสัก 3วัน
ผมยังมีเวลาอีก 5 ชั่วโมงครับ ไปชมกันต่อครับ
ไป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 
อีกแล้ว
ไม่เอา
ถูกไหมตัวอะไร เล่นนะลอกกันก็ได้ โดน
พี่ตาก็เปล่า
โอ้หมอใหญ่ด้วย ลากขึ้นมาเลย จะบอกนะตัวนี้ขึ้นกันอยู่อ่ะ เดี๋ยวตักก่อนตักก่อนตักก่อน โอ้โห ตัวใหญ่ด้วย
หมอครับ
อย่าบอกนะไอ้ขึ้นที่บุ๊บปุ๊บบุ๊บอ่ะเดี๋ยวก่อน กินโฟมเดี๋ยวพี่จับนี่ไว้ก่อน จับวิ่งไว้ก่อนโอเค
ป้าเล่นน้ำกับหนูต่อ
อ๋อเราอะนั่งลงนั่งลงนั่งลงโอ้ เอาคนหล่อๆด้วยนะ
งั้นอย่าถ่ายเลยงั้นนะ
<laughs> เพราะคน อยากถ่ายสิ มา วิดีโอนะ
จะเปิดน้อย
อย่าบังควีน
เดี๋ยวก่อนอย่าบังอย่าบังกล้อง นี่ปลาหมอบัตเตอร์ครับ
ป้าขอลองจับหน่อย
ตัวนี้กินโฟมเขียว
ขอลองจับหน่อย
อ่ะจับได้ยัง
จับแล้ว
บังบังบัง
บ้าอุ่นหล่ะล่า
โอเค เดี๋ยวมันจะหลุด ตัวนี้กินโฟมเขียวครับ โอเค
จะต้นไม้ต้นติ้มแบบ
โอเคโอเค
อุ้ยโดน
ใหญ่ไหม โดนไหมโดนไหม หือ โดนอีกแล้วครับนี่แหละที่ขึ้นอยู่อ่ะ นี่แหละพวกนี้เลย โว้ โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้
หมอ
7-8 ขีดได้มั้งเนี่ย น้องควีนไปเอากิโลให้ป้าไป
ก็มานี่ดิ
เอากิโลให้ป้าหน่อย อ๋อกินโฟม
โฟม เดี๋ยวเงี้ยงนะเงี้ยงนะ
โชว์เลยโชว์เลย ยกเลย นี่
มีเบ็ดนะมีเบ็ดนะ มีเบ็ดนะ
ไม่จับไม่จับ
มีเบ็ด นี่นะครับ สายเขียวอ่ย่าเขียว
นี สวยครับ
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา ครั้งหน้าเราต้องพบกันอีก ในเมื่อศรัทธาเดียวกัน หัวใจเดียวกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่ผลงานวันนี้ครับ